องค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนหรือ อพท จัดงานสัมมนา DASTA Forum อพท Fast Forward ชูผลงานทางวิชาการและผลงานเชิงปฏิบัติการด้านการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน มากกว่า ยี่สิบ ผลงาน สะท้อนการพัฒนาการท่องเที่ยวของประเทศไทยที่เป็นรูปธรรม จากแนวคิดสู่ผลลัพธ์ที่จับต้องได้
ก็ก็คงเป็นที่ทราบกันดีแล้วว่าเราก็ได้เริ่มต้นกันมาพอสมควรแล้วนะครับ แล้วก็ทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช แล้วก็ทางอปทเนี่ยเราก็ต้องทำงานอยู่ที่อยู่ภายใต้กรอบระเบียบและกฎหมาย นะครับทีนี้ภายใต้กรอบระเบียบกฎหมายเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องมีการทำการศึกษาผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมหรือ อี เอ เอ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้ไว้ใจได้ว่าการสร้างกระเช้าไฟฟ้าเนี่ยอยู่ภายใต้กรอบในการที่จะต้องคำนึงถึงเรื่องของผลกระทบสิ่งแวดล้อม เรื่องของการเข้าถึงของพี่น้องประชาชนในทุกระดับ แล้วก็จะต้องให้เกิดการทำลายทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเนี่ยน้อยที่สุดนะครับ
เรามีการศึกษาวิจัยอย่างน้อยที่สุด สอง ฉบับที่เกี่ยวข้อง ฉบับแรกเป็นแนวทางการศึกษาเรื่อง อี ไอ เอ เรื่องผลกระทบสิ่งแวดล้อมนะครับ ว่าต้องให้กระทบน้อยที่สุดดังที่ท่านอธิบดีกรุณากล่าวเลยครับ ประเด็นที่สองตามที่คำที่ท่านสื่อได้กรุณาถามนะครับ เรามีการศึกษาเรื่อง feasibility study ความเป็นไปได้ในเชิงธุรกิจ แต่ภายใต้เชิงธุรกิจนั้นไม่ได้มุ่งหน้าสู่รายได้เม็ดเงินอย่างเดียว มันต้องดูเรื่องที่ผมเรียนครับ รักษาสิ่งแวดล้อมสร้างความปลอดภัยใส่ใจในทุกเรื่อง
จุฬานะครับจริงๆเราก็เป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนนะฮะเอ่อแล้วก็ใช้เอ่อองค์ความรู้ทางวิชาการนะครับเอ่อนำข้อเสนอแนะนะครับไปไปผ่านทางอพทนะครับในเรื่องของการพัฒนาพื้นที่ ผมก็จะเรียนว่าจริงๆอ่ะเอ่อการอนุรักษ์นะครับแน่นอนเราปฏิเสธเรื่องการพัฒนาไม่ได้นะครับแต่ผมเชื่อว่าการพัฒนานะครับบนการวางแผนและการออกแบบที่ดีเนี่ยมันจะส่งเสริมการอนุรักษ์ทำให้มันเกิดการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนได้ในอนาคต
อพทยังเปิดตัวตราสัญลักษณ์ใหม่ต้อนรับการก้าวสู่ปีที่ ยี่สิบสอง กับบทบาทการพัฒนาท่องเที่ยวยั่งยืน ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศไทย ซึ่งแสดงถึงบทบาทและอัตลักษณ์ของหน่วยงานที่มุ่งทำงานเชิงพื้นที่ เชื่อมโยงภาคี และขับเคลื่อนการท่องเที่ยวไทยให้เติบโตบนฐานของความยั่งยืนอย่างแท้จริง